ถ่ายช้อนมาสองคันดิสองสามคันดิ
ร้อนนะเต้นโก๊ะเร็ว อ่ะเต้นหนูเต้นโก๊ะลูก เต้นโก๊ะเดี๋ยวโก๊ะจบนะ เต้นโก๊ะ เต้นโก๊ะ
ถ่ายช้อนมาสองสามคันดิ
มันเต้นได้ไหมเนี่ย
คนเยอะ แล้วแต่อารมณ์ เร็ว
เอาหม้อลาบมานี่เลย
จบ จบแล้ว
เอาหม้อลาบมานี่เลยมาตักนี่เลย
อ่ะเต้นโก๊ะเต้นโก๊ะเร็วเดี๋ยวโก๊ะจบ
ก็ตักอยู่ลาบ
เต้นโก๊ะเร็ว
กินสักหน่อย
เต้นเต้นเต้นลูกเต้น เร็ว เด้งด้วยเด้งด้วยเด้งมือ เด้งดึงด้วย อ่ะเต้นเร็วลูกเต้นเร็วเดี๋ยวจะจบ
ต้มมันขาด
อ่ะช้ากับพี่เจ๋ง ช้า
มานี่นั่งกินข้าวสักสองสามครึ่งไม่กินข้าว
แม่เขาจะกิน
ฮะตักให้เขาเลย
เออตักเอาแม่
โอ้
ตักเอา
ไม่ยั่วไป โอ้มียวกด้วยเฮ้ย
เต้นเร็ว เร็วจบแล้ว
เดี๋ยวให้เขากินเหล้ากันสัก5 นาทีก่อน
กินเลยก็กินเลยนี่แม่กินไปเลยแม่จะกินอะไรแม่กินเลย
ไปละ
เอาถ้วยมาตักให้เขาต่างหากเลย เราก็กินไม่ได้หรอกพริกอ่ะ